ถ้ากูเดินแล้วกูเหม่ออันนี้คือกูไม่ไหวจริงๆนะ
ไม่ไหวแล้วฮะโอ๊ตขอออกจากการแข่งขันนะโอ๊ตไม่ไหวแล้วฮะ
นี่คือถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วเชี่ยแข็งแรงว่ะเยี่ยมมากแข็งแรงว่ะ ได้ครับ ของอะไร ของใหญ่เหรอ อาร์ตไม่มาเหรอ มาครับ เป็นนักวิ่ง โง่จะนักวิ่ง โง่ไหม เหมือน let's go ได้ เฮ้ยพี่ป๊อกด้วยนี่หว่า
สุดยอดก็ต้องมาช่วย support ท่านประธานกันหน่อยครับ
เป็นดาราครับกล้องไหนเป็นดารา
สวัสดีครับ
เปิด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
VLOG กันหน่อย เปิด VLOG กันหน่อยจริงไหมว่างานวันนี้ที่อำนวยความสะดวกทั้งหมดอะเราเอาเงินทุนสีเทาที่ทำเว็บพนันมาทำเนี่ยอันนี้จริงไหม
จริงครับ
พูดไปก่อน
ไม่จริงเลย ขอทุนเข้ามาคนเดียวเลยครับ
โอเค
ขอทุนเข้ามาคนเดียวเลย
โอเค โอเค พร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมเลยพี่ระวังข้างหลังนะ
พร้อมเลยครับ เดินมาเดินมาเดินนะ
เดินดิ
เดินนะ
เดินดิ พร้อมมากเลย พร้อมสุดเลย มาครับ รีรันครั้งที่2ครับเริ่มนะครับโอ้วันนี้คนเยอะมากนะ220อย่างต่ำแต่ว่ากูฟิตมากนะต่อให้กูจะไม่วิ่งแต่กูจะเป็นเดินแบบหัวแถว เดินไว แข็งแรงมากกูแข็งแรงมาก แต่ว่าคือถ้ากูเดินแล้วกูเหม่อ เหมือนคราวที่แล้วเลยนะอันนี้คือกูไม่ไหวจริงๆนะมึงต้องช่วยกูด้วยโอเคปะเพราะว่ากูเนี่ยลากมาจากเขาใหญ่มากูเล่นคอนเสิร์ตเขาใหญ่มาแต่ว่าวันนี้กูสบายมากว่านอกจากว่าหัวใจกูพร้อมแล้วกูซ้อมมาทุกวันแล้วร่างกายกูพร้อมด้วยร่างกายที่ดีนะครับต้องการโปรตีนที่ดีเหมือนกันครับผมโปรตีนต้องถึงมีของดีมาแนะนำในวันนี้นะครับผม Sunshine Daily High Protein ครับผมรสจืดตัวใหม่ฮะโปรตีนสูงถึง33กรัมฮะแคลเซียมสูงไขมันต่ำสบายท้องทุกคำที่ดื่มนะครับผมบอกเลยว่าแถมไม่มีน้ำตาลทรายและไม่มีน้ำตาลแลคโตสอีกด้วย และยังมีรสอื่นอีก3รสชาติครับผมรสช็อกโกแลตครับผมรสบัตเตอร์สกอชครับและรสสตรอเบอรี่ครับผมใครอยากลองดื่มนะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาและซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวอยู่ไหนของผลิตภัณฑ์บินมีได้กินปะ เดี๋ยวมาโอเคสบายคนมากหน้าหลายตาต้องขออนุญาตกูไปดูแลแขกก่อนนะคนเยอะ กำลังวุ่นวายอยู่ครับ
สวัสดีครับ
สภาพเหมือนขี้เมา
ไม่มีผมนอน3 ทุ่ม
ภาพเหมือนขี้เมา
ผมนอน3 ทุ่มวันนี้
ใส่แว่นนี่คือ วิ่งเร็วหรือว่าตาเราแบบ สายตายาว
ตาหลุด สวัสดีครับวัยรุ่น
เอาเว้ย พี่ปิ้นครับ
เฮ้ย
นั่นเองครับนี่พี่ปิ้นคานิวัลครับ
เสื้อมามอบให้นั่นเองครับ
ครับผม
นี่
โอ้
บิ๊กบอสคานิวัล
เอาแล้วเอาแล้ว
โชว์พลังกันดูการวิ่งหน่อยนะ
นี่คือยังไงไม่หลับลากมาเลย
หลับมาเต็มที่
ว้าว
พร้อมเดิน3 โล
วิ่งดิวิ่ง
ผมลง3 โลเหมือนกันนะครับ
เอาเดินเหรอเดินเหรอ
เดินชอยหญิงนี่
เอาแล้วไหนอะแล้วไหนแล้ว
เดินสุ
โอ้โห
แม่ง
เฮ้ยโปรกอล์ฟมาว่ะโปรกอล์ฟ เฮ้ย
พี่โอ๊ตสวัสดีครับ Good morning
นึกว่าคุณจะไม่ ตื่น
Good morning ทำไมผมจะไม่ตื่น โอ้ยเชื่อพี่แข็งแรงสัตว์ นี่ผมติดไมโครโฟนอยู่เนี่ย
คนละ
happy เลยดิ2-1อ่ะ
มึงบอกกับกูว่าไงกูเมื่อคืน กูถึงบ้านตี 1มีไลน์ call มามาจุฑาวุฒิโทรหากู กูถาม กูโทรมาทำเหี้ยอะไรตี 1ไอ้สัตว์มีเหี้ยอะไรไม่ดีแน่โทรมาดึกๆมัน นี่ โอ้ยย้วยเลย จะโทรมาถามบอสเฉยๆว่าไหวไหม กาช้าสวัสดีครับ
เนี่ยพวกพี่ซอเดี๋ยวรอพี่ซอก่อน โอ้โหมึงไหว้กูเลยเหรอ สอบออกจากบ้าน มันดีกว่า มันดีกว่า
3 2 1
มาตามสั่งเราเดินกันจอยๆผู้ชายหล่อ
เราตื่นมาวิ่งจริงๆ ยืดเส้น พี่เบลน้องยืดเส้นแป๊บนึงนะ ยืดเลยยืด ยืดเส้น
ยินดีม วิ่งหรือเดินฮะ
เดี๋ยวยืดเส้นให้ดูก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพวกหนูยืดเส้นให้ดู เดี๋ยวยืดเส้นให้ดูก่อนนะคะ
ได้เลยฮะ
มาค่ะมา
พี่ว่าไม่ต้องไปวิ่งกันเดี๋ยวเรานั่งกินเหล้าตรงนี้ดีกว่าเสียเวลาเดินให้มันเหนื่อยทำไม
สวัสดีพี่แนนน้องเนตตี้
สวัสดีค่ะ ไอสัตว์เขานัดกี่โมง ไอ้เหี้ยในสายทุกงานไอสัตว์
มาสุดท้ายคนสุดท้าย
7 โมงถูกปะล่ะขออนุญาตครับถ่ายรูปกันครับพี่ๆครับ
เชิญเลยครับ
ทั้งหมด 5 กลุ่มนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีจังหวะที่เจอกันระหว่างกลุ่มวิ่งกับกลุ่มเดินแถวแถวถนนปฏิพัฒน์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเว้นประมาณสัก 3 นาที เราจะค่อยๆทยอยปล่อยกลุ่มวิ่งนะครับ แสบคอไปหมด
ผมไม่วิ่งอยู่แล้วผมไม่ทำอะไรเกินตัว
เดินเดิน pace เลยดีคะ
เร็วที่สุดเท่าที่พี่จะเดินได้เลยเพราะผมฟิตมาก
โอเคค่ะ
แต่ว่าคือวิ่งเดี๋ยวบรรพบุรุษมาตามกลัวตาย เฮ้ยสัตว์ไปเปลี่ยนเสื้อเร็ว
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
อยู่นี่นี่ เร็ว
รวบแล้ว
ฝากค้นตัวหน่อยฮะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีครับ
เดินนำไปครับพี่ ไปเลย
ระวังรถนะ ไปเลยฮะ
เอาหน่อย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 แล้ว
วานอยู่เวทีกับบอสอยู่เลยเนี่ย
สบายสบาย
ย้ายไปเดินทำไหม
นี่สุดยอดนะครับ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยจะถามอะไรจะคุยอะไรถามเลย
ฮะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับพี่เบิร์ด
ก็ ตามที่เห็น ทางรายการนะ
ตอบอะไร
เดี๋ยวให้คุยได้ไหม ผมมาดูแลพี่แล้ว โอ้เหี้ย กูสาแกล้ง speed ให้มึงขึ้นไป มึงยัง drop ลงมาอีกเหรอเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งกู
โอ๊ตไม่ไหวแล้วฮะโอ๊ตขอออกจากการแข่งขันนะโอ๊ตไม่ไหวแล้วฮะ การแล้วโอ๊ตไม่ไหวแล้ว
เชือกรองเท้าแค่ผูกเชือกรองเท้าโอเคโอเคโอ้ย ปวดหัวจังเลยเว้ย
เอาหน่อยยอดขอบคุณนะ
เฮ้ยผิดที่ว่ะ เฮ้ยไม่ใช่ดิมาทำไมรู้ ไปด้วยพี่ เอาพี่เดินโอเคแล้วกูก็เสียเวลา
มาพวกเรา
Yes โอ้โหแล้วนี่คือ40 กิโลเมตรของพี่เตอร์ครับ
เย้
โหเมื่อกี้พี่วิ่งจากโค้งนู้นนะเดี๋ยวแฟด พี่สปรินต์หยุดวิ่งตามถ่ายนะโคตรจัด
เหนื่อยเลยคนนี้
นี่คือคนที่วิ่งเกิน5 กิโล
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือตากล้องที่เราคอยแซวพี่พีตลอดเฮ้ยนี่พี่ดูสิเขาวิ่งกันเลย
ใช่
โอ้ตอนนี้ผมว่า heart rate โซน 5แน่ครับ
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ได้งานได้ VO2 Max ด้วย
ขอนั่งหัวแถวเลย หัวแถว ไม่เดินแล้วด้วยไม่เอาแล้ว
มางานมอเตอร์
ไม่เอาเหรอ
3 โล
จะตายปะในการเดินเนี่ยไม่เกี่ยวนะโอเคครบ3โล เฮ้ย นี่พี่ถึงขนาดเนี้ย
เหนื่อยไหมพี่3 โล
สบายมาก
อันนี้วิ่งแบก
รอบหน้ากูวิ่งรอบหน้ากูวิ่งละ
มึงต้องเห็นพี่เขาตอนพี่เขาอยู่เมื่อกี้ กูมองมาพี่เขาอยู่ท่านี้นะ
อ้าวคนเจ็บเป็นเนี่ยเหรอที่บอกให้แตกไป
วิ่งเหรอ วิ่งเหรอมันพี่ไม่เห็นเลยวะ เราไม่เจอเลยนะพี่
ไอ้ส้มเสียให้แล้วเสียให้
แม่งวิ่งหนักกูเยอะ ก๋วยเตี๋ยวเลยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกูเจอคนหิวก๋วยเตี๋ยวจะยืนกระซิบกูอยู่นั่นแหละ
เหนื่อยไหมครับพี่วันนี้
โอ้สนุกมากสนุกมากยังไม่เหนื่อยเหงื่อมันไม่ออกเลย
มันเหมือนแค่วอร์มจริงๆน่าแค่2 โลก็พอ
แม่งเกินมาตั้ง3 โล joy มากอากาศมันดีอ่ะ
ใช่ใช่
ฝุ่นก็ไม่มีอุณหภูมิก็เย็นเพื่อนก็เฮฮาวิ่งไปคุยไปเจริญพรมาก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อน
ตอนนี้เรามา
สัมภาษณ์พ่องานหน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ด้วยกัน
พี่เป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยว สนุกไหมพี่
สนุกมากสนุกมากแล้วก็บรรยากาศดีมากคืออากาศแบบใครจะไปคิดว่ามาวิ่งเช้าๆในอารีอย่างเงี้ยไม่เคยมา
จริงแล้วก็อากาศแบบ20 ไปปลาย
ใช่
โอ้อากาศดีเดิน
ขนาดวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยลมยังแบบโหเย็นเลยอะชิลมากตรงนี้
โชคดีมากอากาศเป็นช่วงที่ประเทศไทยอากาศดีพอดีสนุกมากครับขอบคุณพี่ปินมากนะครับ
ขอบคุณเช่นกัน
สนุกมากครับเสื้อสวยด้วยเป็นไงนี่เป็นไงฮะ รอบหน้า
พรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เลย
ค่อยๆพี่ค่อยๆเราไม่ต้องไปรีบไม่ต้องงานมันเตรียมนานมันต้องค่อยๆทำค่อยๆทำยินดีมากครับสนุกมาก
ไปเลยขอบคุณครับ
อันนี้เรายืดน่องเนาะที่อยู่ข้างหลัง โอเค ต่อไปชมตัวกันหน่อย
feel มันดีมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาแล้วก็อยากให้มาวิ่งกันอีก
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะนักวิ่งทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็ enjoy มากๆแล้วก็ขอบคุณทางพี่โอ๊ตโคตรคูลนะคะแล้วก็พี่ปิ๊มเคยหล่อด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่ปิ๊มพี่ฝ้ายนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ enjoy ครับทุกคนครับ enjoy ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ครับ
เกาเหลาไม่คลีนเลยไม่นมแป้งไง
ลีนลง
โปรตีน
7 กิโลเอาลง โอ้
ไม่ต้องแดกแล้ว
ไอ้เหี้ย
จะไม่กลับใช่ไหมฮะ จอยก่อนที่ถ่ายงานแป๊บครับไอ้เหี้ยทำหลายอย่างไปหมดงงไปหมดแล้วคุณพ่อสวัสดีนะครับคุณพ่อแม่สวัสดีครับสวัสดีครับใน vlog ฮะรายการวันนี้ ให้แนะนำก่อนพอดีผมไปเจอใน Facebook ว่าน้องอ่ะ เกิดอุบัติเหตุใช่ครับแล้วก็สื่อสาร ลำบากแต่ว่า รับงานถ่ายรูปอยู่ เห็นก็เลยเอ้ยโอ้ยน่าสนใจเลยแบบอยากให้มาร่วมงานด้วยกันถ้าใครอยากติดต่อคุณพ่อครับฝากเบอร์โทรฝากอะไรได้เลยฮะเผื่อใครอยากติดต่องาน
ครับ 086-545-6229 นะครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่าโทรมาเนี่ยคนที่จะคุยงานเป็นคุณพ่อคุยให้
ก็จะเป็นคุณพ่อคุยให้
เฮ้ยแต่รูปสวยรูปสวยหายห่วงครับสบายยินดีมากที่เจอคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณมากเลยครับยินดีมากครับรอดูรูปนะฮะ สู้ๆจอไปแล้วเหรอ
ยังอยู่จอยังอยู่
โอเคได้ดิ
วันนี้อยู่กันที่รีรันครั้งที่ 2 นะคะ เป็นงาน Nana Coffee Roaster RE X กับ Carnival Running ค่ะ จริงๆแล้วถือว่า
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่าอากาศดีมากวันนี้
ใช่ วันนี้ 22 องศาแต่เช้านะคะ แล้วก็เป็น city run รอบๆอารีที่แบบว่าเพลินๆ
สนุกสุด
นั่งรถสบาย
รอบหน้าต้องมีอีก
วิ่ง
รีบลงทะเบียนเพราะว่าคนลงทะเบียนเยอะมาก
ใช่ คนลงทะเบียนมาประมาณ 20,000 กว่าคน วันนี้เราคัดมาแค่ 200
พูดไปเรื่อยแล้วอันนี้พูดไปเรื่อยแล้ว
แล้วก็มีเสื้อด้วย
ใช่ มีเสื้อเก๋เสื้อเก๋
รีรันไปเลย เป็นไงล่ะ
ก็วันนี้สนุกมากค่ะ ก็คือว่าเราได้มาวิ่ง route อารีแล้วก็ทานกาแฟจากนานาค่ะ happy
เพื่อนผมบอกว่าพี่วิ่งเร็วมาก
ก็ไม่เท่าไหร่แค่ sub 2นี้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะวันนี้ก็เราก็มาวิ่งชิวๆก็คือวิ่งได้เรื่อยๆค่ะ ถ้าใครแบบอยากมาเดินเขาก็มีเพจเดินนะคะ
เป็นงานวิ่งครั้งแรกในชีวิตฮะก็ถือว่า รอดไปได้ 5 กิโลใช่ไหมติดใจเหมือนกันนะอาศัยวิ่งตามงานพวกนี้แหละเป็นนักวิ่งอีเวนต์ เจอกันงานหน้า
เฮ้ยเหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ใช่นะ คุณดูร่าเริงมากตอนวิ่ง คุณดูไม่เหนื่อยเลยอ่ะดูไม่เหนื่อยเลย
โอ้ยอยากให้ยาวๆเลยอ่ะ อยากให้ไกลๆ
สำหรับจอร์จ5 โลมันเหมือน 5 เมตรครับ
เฮ้ยเกินไป 5 โลก็คือ 5 โลพี่โอ้แต่วันนี้อากาศดีมา กทุกอากาศทำให้ทุกอย่างมันรู้สึกว่ามัน
จริง
enjoy อ่ะแล้วก็จริงๆนี่เป็นงานแรกทุกทีผมวิ่งคนเดียว
วิ่งอย่างนี้หนุกกว่าเนอะ
ใช่
รู้สึกวิ่งง่ายขึ้นไหม
นี่ถ้าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผมวิ่งไปแล้วได้คุยกับเพื่อนเมื่อเช้าอ่ะ
แล้วคุยเยอะมากนะตีคุยกับพี่เผือกคุยกูเห็นพี่เผือกไม่เห็นอยากคุยกับมึงเลย
ผมมาดูแลพี่แล้ว
ถ้าวิ่งอย่างเดียวจะแย่อยู่แล้ว
เอาหูฟังออกมาจากบ้านอ่ะ แต่ตอนจะลงจากรถเว้ยคือคิดเลยว่าไม่แม่งไม่เป็นไรกูก็ทิ้งหูฟังไว้ตรงนี้เพราะกูรู้สึกว่าเฮ้ยพี่น้องแม่งเยอะเดี๋ยวกูคุยกับเขาอ่ะสนุก
จริงๆมันรู้สึกว่าวิ่งกับคนอื่นแม่งวิ่งได้ดีกว่าวิ่งคนเดียวเพราะปกติพี่วิ่งคนเดียว สักโลนึงก็ไม่ไหวแล้วอยากเลิกแล้ว
มันจะเบื่อเบื่อ
ใช่อันนี้มันรู้สึกมีคนวิ่งด้วยรู้สึกวิ่งได้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าปกติ
ใช่มัน enjoy นะ
อากาศก็ดีเยี่ยมเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเขามี รีรันครั้งที่ 3 พี่ๆทั้งสองคนอยากมาอีกไหมครับ
มาที่ครับจัดทุกวันเลยไหมฮะ
มีงานก็โทร cancel
เจดอ
งานฝั่งโจ๊กกำลังพอดีเลย
เรื่องจริงเมื่อวานกลับจากเขาใหญ่กูซื้อในเซเว่นไอ้กูเพิ่งซื้อเลยอันนี้เรื่องจริงเลยอ๋อเพิ่งรู้ว่าลูกค้าเข้าเรียบร้อยฮะออกกำลังกายเสร็จนะครับเราต้องอัดโปรตีนครับผมเพราะว่าโปรตีนเป็นส่วนสำคัญนะครับมันทำให้แบบว่ากล้ามเนื้อเรานะก็ดูแลกันหน่อยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่านี่เลยครับผมอร่อยดื่มง่ายฮะเนื้อไม่หนักเลยแถมมีวิตามินดีอีกด้วยครับมัดก็ให้มัดก็ให้ รสชาติเหมือนนมอัดเม็ดที่กูชอบกินเด็กๆใช่เลย ไม่หวานมากนะครับตอนนี้ทุกวันนี้กูจะกินอะไรนะทำอะไรต้องดูว่าอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างแคลเซียมสูงฮะ 90% ไขมันต่ำวิตามิน B2 สูงวิตามิน B รวมสูง B1 B3 B5 B6 B7 B9 B12 ไอ้เหี้ยนี่คือถ้าเป็นที่จอดรถนี่คือแกนโลกแล้วไอ้สัตว์ลงไปถึง B12 ไอ้เหี้ยลึกมากลึกมากนะแล้วก็วิตามิน D สูงฮะนี่ยอดเยี่ยมครับผมย้ำกันอีกทีครับสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับและสำหรับรสจืดนะครับเร็วๆนี้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับฝากด้วยนะครับผม Sunshine Daily High Protein ตอนนี้กูออกกำลังกายด้วยสัตว์รอดูเลยร่างทอง ทุกวันนี้กูวิดพื้นอ่ะกูไม่ได้ดันร่างกายขึ้นมานะเว้ยกูกดโลกลงไปกูกดโลกลงไป
มีรีรันครั้งที่ 3ไหมพี่
มีรอบหน้ากูวิ่ง ถ้าลูกค้าซันชายยังเข้าอยู่กูวิ่ง แล้วกูวิ่งแดกนมด้วย แต่วันนี้สนุกมากนะ enjoy วันนี้ไอ้เหี้ยกูมันเป็น ช่วงที่โชคดีมากอากาศแม่งดีมากเหมือนวิ่งอยู่เชียงใหม่เลยอะอากาศดีสุดๆขอให้จัดครั้งหน้าอากาศก็ยังดีแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะครับกิจกรรมดีๆแบบนี้สามารถติดตามได้ที่ IG นะครับผม Instagram ของ Nana Coffee Roaster อาลีครับ อีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผมบาร์335นะครับถึงแม้วันนี้จะไม่มีกิจกรรม335นะอยู่ในช่วงของการไว้อาลัยนะครับเราก็ทำงานให้สงบเสงี่ยมเรียบร้อยนิดนึงทุกคนจะได้มาแล้วก็ enjoy ด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนเจอกันครับ แมว